สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย channel นะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้นุ้ยก็ยังพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เข้าสู่ฤดูร้อน กันแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนจ๋า อุณหภูมิณเวลานี้ขณะนี้เวลานี้ก็จะอยู่ที่ เช้าเช้าก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศา แต่ว่าช่วงกลางวันนี้ก็ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ กว่าๆแล้วค่ะทุกคนจ๋าอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อน อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะอุ่นขึ้นมากแล้วค่ะทุกคน หาดที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ที่นี่ก็คือหาดบอนไดนะคะ ทุกคนจ๋าหาดบอนไดบีชนะคะ ก็คือ บริเวณที่เขาใช้จัดงาน Sculpture by the Sea นั่นแหละค่ะทุกคนจ๋า หนุยถ่ายภาพบรรยากาศและเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของท้องทะเล มาไว้นำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะทุกคนจ๋าหาดนี้เป็นหาดที่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครที่ว่ามาเที่ยวที่ซิดนีย์นะคะ ใครที่มาเที่ยวที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมที่จะแวะมาชมหาดมาชมหนุ่มๆสาวๆคน ว่ายน้ำ เล่นเซิร์ฟกระดานโต้คลื่น เนี่ยค่ะทุกคนจ๋า อย่าลืมนะคะ แล้วบริเวณตั้งแต่ บอนไดบีชเขาก็จะสามารถเดินไปจนถึง กูชบีชได้ค่ะทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนจ๋าเวลาที่เราเดิน มันก็จะมีภาพบรรยากาศไม่ใช่แต่ท้องทะเลหรือวิวทะเลให้เราเห็นนะคะทุกคนจ๋าดอกไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติ หรือก็ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะเอามาปลูกไว้แต่สวยงามมากเลยค่ะทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นในขณะนี้นะคะทุกคนจ๋านั่นก็คือ อ่า cemetery ค่ะทุกคนหรือว่าป่าช้านั่นแหละทุกคน เห็นไหมคะทุกคนป่าช้า ที่นี่ที่เรามองเห็นนั้นคือป่าช้านะคะทุกคนจ๋าป่าช้านะจ๊ะ ป่าช้าก็คือคนจะต้องมีเงินนะคะทุกคนมีเงินเพื่อที่จะมาซื้อพื้นที่ ให้ ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่ ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วต้องมีเงินค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่า มันอยู่ใน ในแอเรียในพื้นที่ที่ สวยงามเป็นธรรมชาติ นุ้ยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยนะคะทุกคนจ๋าที่ว่าทำสิ่งดีๆสิ่งสุดท้ายให้กับผู้คนที่เขาได้จากเราไปชั่วนิรันดร์กาลอย่างนี้ค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยแต่ว่าไอ้ที่พีคมากกว่านั้นนะคะทุกคนครั้งแรกเลยนะคะทุกคนจ๋าครั้งแรกเลยที่วันนุ้ยมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลียและครั้งแรกเลยอ่ะที่พ่อบ้านพานุ้ยไปอ่ะเที่ยว ไปอ่ะอ่าไปชมบรรยากาศท้องทะเลไปชมบรรยากาศที่มันโรแมนติกที่มันสวยงามนั่นก็คือ อ่าเป็นที่ป่าช้านี่แหละค่ะทุกคนจ๋าป่าช้าแต่ อ่าเป็นที่นี่แหละค่ะทุกคนจ๋าเป็นที่ที่นี่แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน เดินลงไปในช่วงที่ช่วงนั้นจะเป็นช่วงอ่าเดือนมิถุนายนนะคะทุกคนเป็นเดือนมิถุนายนซึ่งก็เข้าสู่ฤดูหนาวเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศมันก็จะโพล้เพล้บรรยากาศมันจะค่อนข้างที่จะเย็น อ่าพ่อบ้านนุ้ยเนี่ยพานุ้ยไปอ่าไปชมบรรยากาศโพล้เพล้ค่ะทุกคนที่ป่าช้าค่ะ ยอมรับเลยว่ามันวิวทะเลพระอาทิตย์ตกดินอ่าพระอาทิตย์ตกที่ทะเลแล้ววิวบรรยากาศภาพต่างๆคือมันสวยงามคือมันกลมกลืนมันสวยงามมากค่ะทุกคนแต่หันมาดูด้านหลังค่ะคือป่าช้าค่ะทุกคนจ๋าป่าช้าค่ะ คือนุ้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า นุ้ยจะคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่โรแมนติกดีไหม มันก็จะแบบเหมือนกับแบบ จะหลอนๆแบบโรแมนติกโรแมนติกหลอนๆอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยมีใครที่ว่าอยากจะพาแฟนไปเที่ยวแบบ ชม โรแมนติกแบบแบบนุ้ยเนี่ยไม่ห่วงนะคะทุกคนจ๋าไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ไปเลยค่ะไปเลยค่ะแล้วเราจะรู้ว่าครั้งหนึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำมากเลยค่ะทุกคนจ๋ามันเป็นสิ่งที่น่าจดจำมาก คือด้านหลังนี่สยองโออ่าแบบเหมือนประมาณว่า อ่าเย็นเย็นวาบวาบเย็นวาบเย็นวาบเสียวหลังวาบวาบ แต่ว่าท้องฟ้าที่อยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยมันสวยงามมากเลยค่ะทุกคนจ๋ามันเป็นภาพที่โรแมนติกมากเลยค่ะทุกคนนุ้ยน่ะแบบอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านไปยืนอยู่กับนุ้ยในขณะนั้นมากเลยค่ะทุกคนจ๋าในในขณะที่ว่าภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศมันที่ว่าสวยงามแล้วก็อาจจะเย็นยะเยือกด้วยที่เราไปยืนอยู่ในป่าช้าแล้วก็ เป็นด้วยที่อากาศกำกำลังหนาวนะคะทุกคนจ๋าถ้าพี่ๆเพื่อนๆไปยืนอยู่กับนุ้ยในขณะนั้นเราอาจจะอบอุ่นกันมากขึ้นค่ะอบอุ่นแล้วมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายและน่าจะปลอดภัยมากกว่านั้นค่ะทุกคนจ๋า ใครไม่ใช่คนกลัวผีก็ใช่สิก็ไม่รู้สึกอะไรไงใช่ไหมล่ะ